เสร็จแล้วนะครับผมชุดเชิดมูนี่พี่น้องหอยออนต้นเอ็นเตียนอยู่พี่น้องเตรียมตัวแต่งหน้าแล้วนะครับผมบางคนก็เริ่มขึ้นหน้าขึ้นตาแล้วพี่น้องนี่ครับผม บางคนก็เริ่มขึ้นหน้าขึ้นตานะครับผมนี่ แสดงอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ปากทางเขาตะโลนะครับผมปากทางเขาตะโลพัทยาใต้เด้อพี่น้อง ปากทางเขาตะโลพัทยาใต้นะครับผมพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไกลหาจอมเทียนแหละพี่น้อง มานะครับผมตอนนี้กำลังตากสูตรตากหยังนอนๆในเสือเขากำลังเริ่มแต่งหน้าแต่งตาแล้วพี่น้องครับผมวันนี้แสดงไวนิดนึงนะครับผมแสดงไวเลิกไวจะหน่อยครับพี่น้องครับคืนนี้แสดงประเดิมสนามแรกนะครับผมคืนนี้ประเดิมสนามแรกอยู่ที่ปากทางเขาตะโลพัทยาใต้นะครับผมปากทางเขาตะโลพัทยาใต้พี่น้องบัตรหน้างาน200 บาทนะครับผมคืนนี้บัตรหน้างาน200 บาทเด้อเครื่องดื่มเข้าได้1รอบนะครับ อันนี้จะเป็นพี่ๆคอตูมนะครับผมเลิกที่ไหนบาเบิร์ตตี 2ครับผมไม่เกินตี 2ครับผม บ่เกินตี 2ครับพี่น้องคืนนี้ ไม่เกินตี 2นะครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อเริ่มทุ่มหนึ่งครับผมมีกลุ่มเปิดด้วยศิลปินห้องเสได้ขึ้นไปเตยเอ็นพีเอ็นน้องนะครับผมเขาล้านเพิ่นนะครับผมวันนี้เป็นในส่วนของ เต้นคอตูมนะครับผมนี่พี่น้อง เต้นคอตุ่มนะครับผมตอนนี้คอตุ่มเสียบคนเสียบกระบะเรียบร้อยนะครับผมอุปกรณ์การโชว์อุปกรณ์การแสดงนะครับผมเรียบร้อยแล้วพี่น้องผม นะครับผมคนฟูๆเลยนี่ บรรยากาศหลังเวทีเฮาพี่น้อง ร่มเย็นนิดนึงนะครับผมมีร่มเย็นสวยๆอยู่นิดนึงพี่น้อง อากาศก็ร้อนอยู่นี่น้องพี่นิดนึงครับผมนี่ อันนี้เป็นเต็นท์รวมนะครับผมพีวีได้เจอเมื่อกี้ซ้อมโซ่ด้วยพี่น้องเมื่อตามด้วยกันแล้วกันนะครับผมมีโชว์ใหม่ด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นมือนี้บ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าซ้อมแล้วพี่น้องโชว์นะครับผม ซ้อมโชว์เสร็จแล้วนะครับผมพาพี่น้องเบิ่งทางบนก่อนไปเลย ทางครัวเขาได้ยังกินเนาะมือทางครัวเขา พาพี่น้องยังมาเบิ่งครัวจะข้าวก่อนพี่น้องครับอ้าวลุงใหญ่มาแล้วนะครับผมผู้จัดการใหญ่มาแล้วครับผม นี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาหอดเนาะ
จะชอบ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
พี่น้องอยู่เขาตาโลครับผมแรกคัรับพี่น้องมาให้กำลังใจหมอลำเสียงมีหกในเด้อ
คร บ ครับผม
ฝากหรือยังหมอลำเนี่ย
ฝากแล้วครับฝากแล้ว
ฝากหมอลำน้องใหม่
ครับผม
ครับหมอลำอลังการโชว์
แน่นอนเลยพี่น้อง
ทั่วกรุงเทพเลยครับ
นี่พี่น้อง
มาหามาฝากผลงานกับพี่น้องกรุงเทพเพราะว่าเขาจะลืมเลยว่า แฟนคลับเขานี่เป็นกรรมการผาป่าเป็นอย่างหลายเด้
เห็นบอก มีนี่พี่น้อง
เวลาเขามี งานผาป่าอยู่บ้านนี่ยังกับแฟนคลับทั้งกรุงเทพทั้ง
ครับ
กรุงไทยเนี่ยแหละ
ครับผมนี่พี่น้อง
เสนอหมอลำให้เขาบ่ล่ะ
แมน
เขาก็ต้องเอาผลงานกับฝากกับพี่ผู้จัดผ้าปลาแดงโปรโมชั่นนี่แหละฮะ
ครับผม
จะให้ผ้ามาอ่อนทั่วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมฝากติดตามก็แล้วกันครับผมครับผมนี่นะครับผมฤดูกาลหนาวได้พี่น้องเด้อหมอลำน้องใหม่พี่น้องหมอลำดาวรุ่งน้องใหม่หมอลำไฟแรงเลยก็แล้วกันนะครับผมพี่น้องท่านเจ้าภาพท่านใดที่มีงบประมาณบ่ถึง300,000 บาทพี่น้อง หมอลำอลังการโชว์นะครับผมเป็นหมอลำอลังการโชว์นี่หมอลำเป็นหมอลำเสียงวิหกสองพี่น้องเป็นเสียงวิหกสองนะครับผมผลงานการแสดงไม่เป็นที่สองรองใครแน่นอนพี่น้องฝากติดตามกันแล้วกันครับว่าจะเป็นมาจากไหนนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้นะครับผมผู้จัดการบอกว่า มีมาออนทัวร์กทมแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามกันแล้วกันครับผมนี่พี่น้องเอาทางกว้างเขาได้ยังกินเนาะครับมันนี่ นี่ยังก่อนครับ ลาบไก่ครับพี่น้องครับผมนี่
นี่ลาบเป็ดบ่ ลาบเป็ด
ลาบไก่นะครับผม ลาบไก่นะครับผม ไก่ผสมไก่แบบเลิศ ไม่ได้ไก่ล้วนๆเลย ปังปังครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่แบงค์ธินกรนะครับผมนี่พี่น้องสวัสดีค่ะลุงใหญ่หมอลำอลังการโชว์ค่ะครับพี่น้องครับผมพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฤดูกาลหน้านะครับผมหมอลำน้องใหม่นะครับผมเป็นดาวดวงใหม่อีกดวงหนึ่งที่พี่น้องนะครับผมต้องติดตามนะครับต้องจับตามองเลยนะครับผมหมอลำอลังการโชว์นะครับผมหรือว่าเสียง62นะครับผมบริหารงานโดยบอสนพงศกรบอสนุแล้วก็ผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ .com นะครับผมพี่น้องท่านเจ้าภาพท่านใดที่อยากได้หมอลำนะครับผมไปสมโภชประดับเกียรติในงานของท่านนะครับผมที่มีงบประมาณไม่ถึง 300,000 บาทอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมหมอลำอลังการโชว์พี่น้องผลงานการแสดงด้านบนเวทีบ่เป็นสองร่องไข่แท้แน่นอนพี่น้องนะครับผมสอดแจงให้กันพี่น้องฝากติดตามกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อไอ้นางเอกหน่อยเฮาพี่น้องนางเอกหน่อยเฮาตัวนี้พี่น้องคืนนี้มีโชว์ใหม่ด้วยจ้าสาวเผลอจ้า
ฝากแคทที่ลาด้วยนะคะ
จ้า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 สวัสดีครับลูกสวัสดีนะครับคุณแม่สวัสดีนะครับผมปับปังเนื้อขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณนะครับผมนี่พี่น้องบรรยากาศด้านหลังเวทีเฮานะครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้ประเดิมสนามแรกนะครับผมปากทางเขาตาโลพัทยาใต้พี่น้องปากทางเขาตาโลพัทยาใต้นะครับผมมาเจอกันนะครับผม ด้านหลังเวทีเฮาก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้องในกรุงเทพในกรุงหยังนะพี่น้องเนาะ เต้นศิลปินเฮาก็อยู่น้ำกันในศิลปินพี่น้อง ปังปังเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณความมาความแพงจากพี่จากน้องทางบ้านสู่กูสุขคนนะครับผมขอบพระคุณทุกๆแรง support ด้วยนะครับผมพี่น้อง on tour กทมนี่บ่มีไลฟ์สดด้วยพี่น้อง on tour กทมมีไลฟ์สดนะครับผมพี่น้อง อย่าลืมติดตามชมคลิปต่างๆนะครับผมฝากติดตามเพจหมอลำเสียงหกฝากติดตามเพจศิลปินแดนเซอร์ทุกๆชีวิตของลูกหลานหมอลำเสียงเมืองนพศกรด้วยนะครับผมชมคลิปน่ารักน่ารักติดตามสถานการณ์ต่างๆนะครับผมตามเพจตามอย่างนี้พี่น้องเด้อวันไหนที่ไม่มีไลฟ์สดนะครับผมเจอกันในทีวันที่7นะครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่7ผู้เราพี่น้องกับอีสานมันเฮ้าผู้เราพี่น้องจะมีไลฟ์สดนะครับผม on tour กทมไม่มีไลฟ์สดเด้อตอนนี้ด้านบนเวทีนะครับผมอาจารย์นตรีเฮากำลังติดตั้งอุปกรณ์เครื่องดนตรีอยู่พี่น้องวันที่5เจอกันค่ะพานทองบ้านเก่ารอๆนะเวทีเจอกันพานทองชลบุรีนะครับผมกระนำแพรอยู่ไหนครับกระนำแพรน่ะจะพักผ่อนอยู่ครับผมแม่ กระนำแพรกำลังพักผ่อนอยู่นะครับผมพี่น้อง ปูพี่น้องนี่เป็นในส่วนของบริเวณหน้าเวทีนะครับผมเดินกว้างๆพี่น้องสวัสดีแม่ตู่ด้วยนะครับผมคิดถึงนะครับคุณแม่ ปังปังจ้าขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอบพระคุณพี่น้องทางบ้านหลายๆนะครับผม นี่พี่น้องบรรยากาศด้านบนเวทีนะครับผม อาจารย์เอาตีกำลังเริ่มสีเริ่มเศร้าเสียกเศร้าอย่างก่อนพี่น้อง วันนี้1 ทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผม1 ทุ่มตรงพี่น้องบ่เกินตี 2เด้อ1 ทุ่มตรงไม่เกินตี 2นะครับผมวันนี้มีกลุ่มเปิดพร้อมเดี๋ยวประมาณช่วงทุ่มกว่าๆศิลปินแดนเซอร์ศิลปินพระเอกหน่อยเฮานายเอกหน่อยเฮานะครับผมจะได้ขึ้น เตยเอ็นพีเอ็นน้องนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วของสุรานเพื่อนแห่งนี้พี่น้องบัตรหน้างาน200 บาทบัตรหน้างาน200 บาทเด้อพี่น้องเด้อสำหรับสนามแรกนะครับผมขอบพระคุณผู้จัดใหญ่ใจดีนะครับผมผู้จัดใหญ่ใจสปอร์ตนะครับผมทีมงานผู้จัดพระประแดงโปรโมชั่นนะครับผมทีมนำคาราวานข้อมูลข้อมสินข้อมีงานสู่ร่างการของหมอลำเสียงวิหกนพศกรครับผมมาฝากตอนผลงานการแสดงกับพี่กับน้องทางกทมเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้ประเดิมสนามแรกที่ปากทางเขาตาโลพัทยาใต้นะครับผมปากทางเขาตาโลพัทยาใต้คืนนี้พี่น้องบัตรหน้างาน200 บาทบัตรหน้างาน200 บาทอย่าลืมมาเจอกันนะครับผมแม่แตงตัวพี่น้อง แม่แต่งตัวหน่อยพี่น้อง อะไรนะ หนูเห็นเขาเปิดสังกะสีแวบๆนะเมื่อกี้ ใช่ไหม เห็นเขาเปิดแวบๆนะ
ใช่คนใช่นี่ไง
นี่ เอา
นี่ไงนี่เขาใส่
ใช่ ด้านใน แล้วก็ดึงทางนั้นแล้วก็ดึงฝั่งแม่น่ะ ฝั่งแม่ฝั่งทางนั้นน่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ฝั่งนู้นน่ะนั่นน่ะเออใช่
อันนี้มันไม่ได้ไง
ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเปิดหัวให้แม่ก่อนพี่น้อง
ว่ามันสิบ่ลมทับเฮาติ ไม่ที่จริงเขาเอานี้เหรอ
หรอ
เออ
ไม่ได้อะ เดี๋ยว ใช่ไหม
ใช่
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
เรียกตัวเอาไปบอกอย่าปิด
ไม่บอกอยากปิด เขาเปิดไปก่อนพาพี่น้องๆให้พี่น้องออกไปเนาะเขาเปิดไปก่อน เจอกันพรุ่งนี้จ้าที่รังสิตเจอกันรังสิตนะครับผมอยากเห็นหน้ามือกองครับผมครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเด้อคุณพี่น้องเสียงมันเริ่มเบิ่มบั่มขึ้นแล้วพี่น้อง พี่เบิร์ดได้สวยให้ดูด้วยค่ะตอนนี้กำลังไหลอยู่ค่ะผมพระเอกหน่อยเข้ามาแล้วพี่น้อง น้องกังฟูนะครับผมน้องกังฟูมาแล้วพี่น้องครับผมนี่ ขึ้นกลุ่มเปิดไหมคืนนี้ ขึ้นมาสุดท้ายฉลองกรุง ครับผมน้องกังฟูมาด้วยครับผม ครับผมครับผม ครับผมนี่แหละพี่น้อง น้องกังฟูก็มานะครับผมก็ให้ปังๆมันๆทุกคนนะคะขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณหลายๆได้พี่น้องเด้อ มาหอดมือแรกแล้วพี่น้อง อาจารย์โนตีกำลังเคาะกล่องเคาะหยังอยู่พี่น้องครับผม มาเด้อครับผมมาเจอกันนะครับผมคืนนี้ปากทางเขาตาโลพัทยาใต้นะครับผมปากทางเขาตาโลพัทยาใต้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม